ค่ะกราบสวัสดี เอฟ ซี ช่องสาระจับฉ่ายนะคะ ก่อนอื่นเลยใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ และใครที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดกับแนวทางดีๆของแอดบีนะ วันนี้เรามาเจอกันนิเคอิเช้าของวันที่ สามสิบเอ็ด นะคะ เราจะให้ทุกคนวิ่ง หก นะคะ ลูด เจ็ด นะคะ ทำการจับมัดวินให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่นสองตัวบนล่างนะ ชุดเจาะเลขสามตัวจะให้เป็น เจ็ด หก เก้า หก เจ็ด ศูนย์ นะคะ เลขชุดเจาะสองตัว เจ็ด ศูนย์ เจ็ด เก้า แล้วก็ เจ็ด แปด นะคะ ฟันนะคะตัวเดียวให้เป็นเจ็ดเลยจ้านะ ต่อมาจีนเช้าของวันที่ สามสิบเอ็ด นะคะ เราจะให้ทุกคนวิ่งศูนย์ ลูดห้านะคะทำการจับมัดวินให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่นสองตัวบนล่าง ชุดเจาะเลขสามตัวจะให้เป็น ห้า ศูนย์ หนึ่ง สอง ห้า สาม นะคะ เลขชุดเจาะสองตัวให้เป็น ห้า สาม ห้า สอง ห้า หนึ่ง นะคะ ฟันนะคะ ฟันวิ่งบนลูดล่างตัวเดียวให้เป็นห้าเลยจ้า ตัวนี้นะ ต่อมานะคะ ต่อมาเลยก็จะเป็นฮังเส็งเช้าของวันที่ สามสิบเอ็ด วิ่งเก้า ลูด ลูดสองนะคะ ทำการจับมัดวินให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่นสองตัวบนล่าง ชุดเจาะนะคะ เลขสองตัวและสามตัวนะคะ สอง สองตัวจะให้เป็น สอง สี่ สอง สาม สอง ห้า เลขสามตัวจะให้เป็น สอง สาม สี่ เก้า ห้า สาม นะคะ ฟันนะคะ วิ่งบนลูดล่างตัวเดียวให้เป็นสองเลยจ้านะคะ คลิปนี้นะคะเราลงให้เป็นแนวทางนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ติดตามแนวทางของแอดบีนะคะ ให้รีบกดติดตามไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดกับแนวทางของแอดบีนะ ทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะขอลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า ถ้าใครสนใจอยากสั่งซื้อสินค้าของแอดบีก็ ทักมาได้เลยนะคะ